มาดูเรือคู่นี้เป็นการพายเที่ยวแรกการชิงถ้วยเกียรติยศและเงินสดล่องน้ำแดงครับเรือเทพองค์อินอยู่ล่องน้ำแดงเจอกับพญาชาละวันสิงห์เรือหนึ่งครับอยู่ล่องน้ำน้ำเงินเป็นการชิง ถ้วยขอประเภทยาวใหญ่ ห้าสิบห้าฝีพายเข้าเทียบทุนแล้ว
เยี่ยมมากสุดยอดมากครับขอบคุณผู้จัดการทีมทั้งสองลำด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพองค์อินกราบนมัสการกราบขอบพระคุณ อย่างน้อยๆวันนี้
ขอบคุณทีมงานเจ้า
หลวงพ่อ
ขอบเชิญครับเชิญครับ
หลวงพ่อสวัยคัมภีโลพร้อมกับทีมงานพวกควบคุมไข่นะ น้องท็อป
นะครับ ทีมงานของ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
แล้วก็ในนามของเรือดีอีกลำหนึ่งก็ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาไม่ทัน
ครับไล่เลยไล่เลยครับเรือ
ขอความร่วมมือไปยังฝีพายทั้งคู่คู่นี้แหละครับ ออก มาแล้ว
เอาละเว้ยเป็นการพายชิงเซตที่สามประเภทเรือยาวใหญ่ประเภทกอสองร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาเทพองค์อินจากเนินมะปรางท่าม่วงจังหวัดพิษณุโลกร่องน้ำแดงพายกับเรือนายกบุญมีแก้วกระพลตำบลไผ่ขวาพญาชาละวันสิงห์โลหนึ่งร่องน้ำทุกคนผายบทผายเปลี่ยนกันมาชิงที่สามประเภทขอเอาไว้ร่องน้ำแดงผายแรงจะแสงดีแต่ชาละวันกันไม่ปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไปเลยไล่บทไล่เปลี่ยนเรือพญาชาละวันจะแสงได้หรือไม่ได้
เอาละครับคู่ที่สามของการแข่งขันดูสิว่า เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดดูสิว่าชัดไปกันเลยทีเดียวล่องน้ำแดงเรือดีเทพองค์อินเทพองค์อินดูสิว่าเที่ยวนี้ในเมื่อดูตามสายตาคู่นี้มันอีกแล้ว
เอาละโว้ยในเมื่อภรรยาชาละวันสิงห์นี่ออกไม่ยอมไม่ยอมแล้วไว้ไล่บิงมาไล่บิงกันมาลองอินจะหนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้น
ว้าแล้วชาละวันเราจะคว้าขอแล้วเว้ยชาละวันจะแซงชาละวันจะแซงชาละวัน
จะแซง จะแซง
ชาละวัน
จะแซงจะแซงโอ
ชาละวัน ชาละวันโอ้โห้
ย
นิดเดียวครับแซงได้ไม่ได้ครับขอเสียงตบมือกันครับพี่น้องครับแม่ มันสุดยอดครับมันสุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอผลนะครับเดี๋ยวรอผลเพราะว่ากำลังเดินทาง
มาดูพญาชาละวัน มาสู้กันเที่ยวนี้ เทพองค์อิน ก็พายหนี แบบไม่กลัว ต่างฝ่ายต่างซัด อัดกันเนี่ยนัว ผู้ชมดูกันทั่ว ใจหาย เรือพญา พายกด จนหมดแรง เทพองค์อินวิ่งแซงเข้าเส้นชัย
คณะกรรมการยกธงแดงเทพองค์อินเทพองค์อินหลวงพ่อสวัยเสียงหวานชนะ นิด เดียวครับ
ยินดีต้อนรับน้องเขาท่านมาหา